วันนี้พร้อมหรือยังกับการโดน jump scare ผีแบบช่ำๆสองคน
ไม่พร้อมครับ
ไม่พร้อม
ไหวเหรอไหวเกมกะ สมัยพี่มีคำพูดที่ว่าอยากเป็นนักรักผู้ยิ่งใหญ่ต้องฟังเพลงหลาย ๆ แนวโอ้ยหมอลำไหมคะ เมื่อกี้ก่อนเข้าไลฟ์พี่พี่กล้วยแม่งเปิดเพลงหมอลำให้เมะให้เมะฟัง โคตรแย่ ไหนอย่าปีนเข้าบ้านเขา
เปิดไงอะ
น่าจะต้องหากุญแจก่อนปะ เดินเดินหากุญแจรอบๆลอกแรกกลมๆเพราะไม่น่ารอดเอาตายละ มันเปิดตรงนี้ได้วะนายแม่เนี่ย
ไหน
อ้าวเปิดไม่ได้เหรอ เอ๊ะ
อ๋อมันกระโดดได้
อ๋อกระโดดปะกระโดดดิ
เฮ้ยเกมกระโดดได้ก็ไม่บอกเนี่ยโอ้โห
โอ้โหไหนไอ
โคตรเซนเกม <laughs> เกมกระโดดได้ไม่บอก
เซตเกมอะไรวะ อ่านอ่านจดหมายไหนอ่านจดหมาย
อ่านดีอ่านดีมึงมึงอ่านไง
อ๋ออ่าน
กูอ่านไปแล้ว cutscene อะ
อ๋อ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะไล่ต้อนแพะเพื่อมาประกอบพิธีอัญเชิญ ดีนะที่ฉันมีหญ้าแห้ง อ๋อ เอาหญ้าแห้งไปล่อแกะ การทำเรื่องทั้งหมดนี้คนเดียว เป็นเรื่องที่ดีจริงๆเหรอ เอาคนเดียวเหรอ เอาคุณมาคนเดียวเหรอเนี่ย เอาเกขอโทษ ไม่ขอโทษ นาธานบอกกับฉันเสมอว่าฉันควรทำมันตอนที่ถึงเวลา แต่ทำมันพร้อมกับสมาชิกคนอื่นแปลกจัง ฉันรู้สึกร้อนๆ เสียวหรือเปล่าร้อนๆเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งวิ่งไปไวดิ
อ่ะอ่ะมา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 
ค่อยๆเดินได้ไหมล่ะ
อ๋อขอโทษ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 โอ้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 ก็ต้องมานั่งโอ้ผู้ชายแล้วไอ้แค่กูอยู่ในจุดนี้แล้วอ่ะ
<laughs> อันนี้คืออันนี้คือมันมายังมันมายัง
มาแล้ว
หมายถึงหมายถึงผีเหรอั
ย งไหนอยากไปกลัวผีเยอะ เดี๋ยวมึงก็โดน jump scare เลิกกลัวเองอ่ะ อันนี้คือมึงเดินตามกูเหรอ
ใช่
ไหนอยู่ไหน
เดินไปดีเดินไปดีเดินไปดี
มึงเดินไปดิ ไหน
เดินไปดีเดินไปดี
มึงนำ
ไม่แล้วมันมันโผล่มาเมื่อไหร่มันโผล่มาเมื่อไหร่
กูไม่ ตอนนี้แหละไปมึงไป กูไม่รู้
มึงไปดิไปดิไป
นี่นี่นี่ไหน
นั่นปะนั่นปะนั่นปะ
ใช่ใช่มึงก็เดินไปสิเอามาเป่ายิงฉุบ
อ่าพูดพูดพูดแบบพูดพร้อมกันเลย
อ่ะพูด มึงนับ
สามสองหนึ่ง
ค้อน
ค้อนสามสองหนึ่งค้อน
สาม กระดาษ ไป กูเดินด้วยกูเดินด้วยไม่เดินเดินตรงไปตรงเนี้ย
เดินขึ้นข้างบนเหรอ
น่าจะเจอเลย
กลัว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 
มันแค่แค่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันกระพริบมันกระพริบกระพริบกระพริบ
นี่ เดินมาไหน
แล้วไงต่อ
เดินเข้าไปหามัน
เฮ้ย
นายใจเย็น
เฮ้ยมันมืด
มันไม่มีอะไรมันว้าไปที่อื่น มันโชว์ตัวเฉยๆ
แล้วอันนี้คือมันมาแล้วปะแบบว่า
เอาจริงเอาเมไปให้ได้เมไม่ได้กลัวไอ้ไหนมันกลัว
ถ้ามันมีห้องแบบเปิดปุ๊บปั๊บอะ
ก็มี
เอาแล้วแล้วทำไมต้องเก็บด้วยอะ
Hi.
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไหนมึงมีกุญแจมึงเปิดสิ
มัน <laughs>
ทุกคนเลยแม่แม่งผีไม่จำนะถ้ายังเดินอยู่มันจำค่ะมันจำอเมเคยแล้วอเมเคยซนไปแบบว่าไปถูหน้าไปถูไปไถไปเลื้อยมันอะแล้วมันก็จำได้ไหม
เฮ้ยอยู่ในห้องนี้ไม่ได้เหรอเฮ้ยอย่าวิ่งดิอย่าวิ่งดิรอก่อนรอก่อน
มันอยู่ห้องนี้เมื่อกี้มันน่าจะลงไปข้างล่างนั่นไงเห็นไหม
เฮ้ย
แล้วน่าจะลงไปข้างล่างไม่ได้แล้วล่ะไน
ถ้าเราปิดประตูเฮ้ยนั่นน่ะแกะแกะแพะอะไรนั่นปะ
แกะใช่วาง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 ไหนกด G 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 มึงถืออยู่นะ
กดแล้วกดแล้วกดแล้วแล้วไงต่อ
เออ นี่มึงรอหยิบแกะหยิบได้หยิบได้ยังเกะหยิบเอออ่ะทางนี้เหรอ
หยิบละ ตรงไปทางนู้นตรงมาทางนู้นตรงมาทางนู้นไปดิไปก่อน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 
มึงจำทางได้มึงก็ไปสิไม่มึงจำทางได้มึงแต่ไม่ไม่
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
มึงจำทางได้มึงต้อง
ไปก่อนดิ ไปก่อน เนี่ยตอนแรกมันเดินมาทางขวานี้ต้องไปไหนแล้ววะ
บอกแล้วมันหายไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบุ้งวิ่งดิอย่าบุ้งวิ่งเฮ้ยไอ้เหี้ยอยู่ขวานี่
เห็นไหมมันจะเดินแค่นี้มันเดินตามนะระวังมันมองหน้ามึง
แล้วเรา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 ใช้ไอ้นี่ได้ปะเราใช้ไอ้ไฟฉายใส่มันได้ไหมเฮ้ย
มานี่
Give me your money.
วางไว้กดกดกดจีมันกดจีมันไปเอาแกะไปเผาโยนลงไปเลย
กลัวกลัวแล้วอยู่กูยืนอยู่ตรง
เลิกเล่นเกมนี้ปิดเกมไอ้
กูยืน
ไอ้ได้ไปอย่างเลย
กู
เล่นเกม ถ้าคุณวิ่งแล้วก็เอียไม่หลุดเหรอไม่หลุดค่ะไม่หลุดแปะดีแบบว่าแปะดีจัดแกะทีนี่คือฉีกอะกูไม่อยากเล่นแล้วเปลี่ยนเกม
เงา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูไม่ได้เล่นนานไหนปกติกูเล่นสี่คนกูเพิ่งเคยเล่นกับมึงสองคนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไหน
อะไร
กูล้ม
ฮะ
กูล้ม
ทำไมอะ
ไอ้
ไปไหนแล้ววะไม่ไม่ ไม่เอ้ยเห็นแล้วแต่ว่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูคานเดี๋ยวกูคานเดี๋ยวกูคานลงไปชั้นล่าง
มึงคานมาถึงแท่นบูชายันเลยไม่ได้หรอ
ทุกคนมาเดี๋ยวอเมนั่งอ่านคอมเมนต์แล้วก็คานไปด้วยสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ดิวด้วยนะคะสวัสดีคุณไลออนด้วยนะคะอเมโดนผีง่ามหัวแล้วไอ้ไนท์ตัวสั่น เข้าโรงพยาบาลไปแล้วตอนเนี้ย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไอ้
ชุบ cover ชุบหลัง cover ชุบหลัง cover ชุบหลัง cover
ดูไอ้ที่ร้าย เว้ย ไนท์ไม่วิ่งตามอ่ะ
อยู่อยู่ อยู่ข้างนอก
ทำไมไม่วิ่งตามอ่ะ
มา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 แล้วถ้ามันแบบจะเอ๋มุมอะมุมห้องอะสเต็ปมุมห้องอะ
ก็ ก็ตายไง
ว้าว
นายมันไม่ใช่ผีตัวใหญ่
อะไร เอาเหรอ
มึงฆ่ามันได้
ไปดิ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 
เอา
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมันมันเปิดประตูมันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอกมันอยู่มันแบบว่ามันแบบว่ามันเปิดประตูได้มันเปิดประตูเป็นมันเปิดประตูเป็น
แล้วมึงอยู่ไหน
กูวิ่งออกมานอกบ้าน
เปลี่ยนแมป กูบอกแล้วแบบนี้แม่งน่ากลัวกูว่าเอาแมปที่แบบว่ามึงเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลเลยดีกว่าแบบว่ามึงไม่มีทางออกอะ
เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนดิเปลี่ยนตำแหน่ง
ไม่ ไอ้เหี้ยไหน
สลับตำแหน่ง อุ้ยมันมืดจังอ๋อลืมเปิดไฟฉายกูยืนอยู่ในลิฟต์ไม่ได้แล้ว เฮ้ยมีคนนั่งอยู่ข้างในด้วย
จริงเหรอ Hello. อ๋อนี่แหละผีที่มึงจะเจออะ
โอ้ยไอ้เหี้ยกูตกใจไฟช็อต <laughs> มันนี่ไป <laughs> ดูดิขนาดไฟช็อตอะขนาดแค่ไฟช็อต
เข้าไปสิไหนเข้าไปหยิบกุญแจ
เข้าไปเข้าไปดิ เข้าไป
อ่ะมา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 กูเข้ามาแล้ว
ก็กูกลัว
แค่หยิบกุญแจไหน
<chuckles> หยิบไม่โดนหยิบหยิบไม่โดน หยิบไม่โดน <laughs>
กูว่าเกมไม่จบ เห็นไหมเนี่ย
อ๋อเห็นแล้วเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอะเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร
ประตูปิดประตูปิด
เสียงอะไร แล้วมันปิดได้ไงอะเอาแล้วมันหายไปไหนแล้ววะเอาแล้วแล้วมันไม่เป็นลิฟต์อีกแล้วมันมันไม่ใช่ลิฟต์แล้วไม่ใช่หรอ
ไหนอยู่ไหนเนี่ยหลุดไปไหนอีกแล้ว
เนี่ยข้างหลังเนี่ย
เอ้า
เดินตามหลังอยู่ติดๆเนี่ย
เอา
หุ้ยเสียงอะไรอะ
วันหลังหาคนเพิ่มเถอะไม่ไม่มีเพื่อนแล้วเว้ย
เพื่อนกูไปไหนหมด
กูใส่แล้วมึงต้องกดไหนเรา
ว้าว ไฟดับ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  มองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็นว้าวเฮ้ยเสียงอะไรอะเสียงอะไรอะเสียงอะไรอะเฮ้ยมันมืดตื้อๆเลยมองไม่เห็นอะไรเลย
ไปดิเนี่ย
กลัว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 
ไหนเอาหน้าไปไถ่มันดี ไอ้เหี้ยไหนมึงจะดูผีลำเหรอไอ้สัตว์
<laughs>
แม่งลำมวยอยู่ตั้งนานแล้วไหน
ไปดิไปก่อนได้ไหม ไปก่อน เฮ้ย เอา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  เอาเอา
ไอ้นายแม่งกากไอ้เฮียแม่งบอกซื้อเกมโอเคเจ็ดสิบห้านาทีผมดูอะไรเนี่ยไม่ได้อะไรเลย
เอา
เดี๋ยวเมะเดี๋ยวเมะทำให้มันได้อะไรเองแป๊บนึง อ่ามาเมะทำให้มันได้อะไรเองมา ไอ้เฮียนะไอ้สัตว์ กลัวมันจะไม่คุ้มไม่จบสักเกมโคตรปัญญาอ่อนเลยงั้นเราไปว่าเรามานั่งพูดคุยกันดีกว่า
บาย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 ครับบายบาย
เฮียนะไอ้สัตว์
<chuckles>